สวัสดีครับ เอศักดา AvengerPlanner นะครับ คลิปนี้ก็จะมาต่อกันเรื่องบัตรเครดิตนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าผมใช้อยู่หลายใบนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวคลิปนี้มาคุยกันเรื่องหลักการดีกว่าว่าใช้ยังไงให้เราเป็นนายมัน แล้วก็ได้ประโยชน์จากมันแต่เพียงฝ่ายเดียวนะครับ ก็กฎเนี่ยมีแค่สองข้อนะครับ คืออ่าใช้แล้วรูดแล้วจ่ายให้ตรงเวลากับเต็มจำนวนนะครับ ตรงเวลาคือเขาเรียกเก็บวันไหนเราก็จ่ายวันนั้นอย่าไปจ่ายเกินนะครับ เต็มจำนวนก็คือว่าถ้าเรารูด หนึ่งหมื่น บาทถึงวันต้องจ่ายก็จ่ายไป หนึ่งหมื่น บาทนะครับ วิธีนี้เราจะไม่ต้องเสียประโยชน์อะไรให้กับบริษัทบัตรเครดิตเลยนะครับ ไม่เสียดอกเบี้ยเนาะได้เวลาปลอดดอกเบี้ยประมาณสัก สี่สิบห้าสิบ วันในอ่ะก็คือรูดก่อนได้ของมาใช้ก่อนแล้วค่อยจ่ายเงินคืนใช่ไหมครับ ได้ point ได้อะไรสารพัดอาจจะมีข้อยกเว้นบ้างว่ากรณีเราไป ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยก็ไม่ต้องจ่ายเต็มเนาะเพราะว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาเขาเขายกเว้นดอกเบี้ยให้เราอยู่แล้วนะครับ ก็ทยอยผ่อนไป สี่ เดือน สิบ เดือน ยี่สิบ เดือนแล้วแต่ของที่เราซื้อนะครับ อันนี้คือกติกาหลักเลยจ่ายตรงและเต็ม นะครับ ที่เหลือเนี่ยถ้าเราทำข้อนี้ได้ที่เหลือมีแต่ประโยชน์แล้ว ผมก็จะใช้บัตรให้มันแมทช์กับอ่า point หรือผลประโยชน์ที่มันได้ อย่างเช่นอ่าใบหลักที่ใช้ทุกวันนี้ครับอ่าก็คือใบนี้ ใบนี้ก็เอาไว้ใช้แบบเอ่อซื้อของออนไลน์อ่าจองโรงแรมอะไรพวกนี้ครับก็จะได้ point อ่ะแล้วก็สั่งพวก Grab พวกอะไรพวกนี้ก็ก็ point ค่อนข้างโอเคนะครับเดี๋ยวเอาไว้แลกเอาไปแลกเป็นเงินได้เนาะเอ่อ เอ่อส่วนอย่างใบนี้อ่ะยี่ห้อเดียวกันอ่ะใบนี้ก็จะได้เวลาที่เราไปซื้อของตามซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรเงี้ยครับก็จะได้ point เยอะหรือว่าอาจจะมีส่วนลดให้อะไรเงี้ยเนาะเอาเอาแต้มไปแลกเป็นส่วนลดได้เปอร์เซ็นต์เยอะอย่างเงี้ยครับ เอ่อใบนี้ ก็จะได้เป็นพวก cashback ค่าน้ำมันแล้วก็เก็บไว้เติมน้ำมันเนาะเอ่อ มันเยอะมากเดี๋ยวคลิปมันยาวไปนะครับเอ่อเอาเป็นว่า พอเราทลายกฎข้อที่ว่าจ่ายตรงและเต็มได้แล้วคือเราไม่เสียอะไรแล้วที่เหลือก็คือเราก็เลือกใช้บัตรให้มันตรงกับไลฟ์สไตล์เรา นะครับเอ่อเท่านี้เราก็จะเอ่อ ได้เป็นนายมันแล้วก็ขณะเดียวกันก็บิวเครดิตทางการเงินที่โอเคไปด้วยนะเพราะว่าประวัติของเราเวลาที่เราจ่ายหนี้ตรงและเต็มแล้วก็มีการใช้จ่ายอยู่เป็นระยะอะไรเงี้ยครับในข้อมูลที่แสดงในเช่นเครดิตบูโรหรือตามแบงก์ต่างๆเนี่ยมันก็จะโชว์ด้วยว่าเราก็เป็นคนที่บริหารจัดการเงินโอเคระดับหนึ่งนะครับ